สวัสดีครับทุกคนวันนี้เจอผมนะครับใน Ark Survival Evolved ใน PC นะครับ ก็วันนี้ทำไมใส่ชุดแปลกๆแล้วเนาะก็พอดีผมไปฆ่านกเป็ดน้ำมาแล้วก็ได้ เหมือนเป็น เจลมาประกบชุดนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เป็นไข้อยู่นะครับ นี่เป็นโรคที่โดนปลิงเกาะนะครับ เราจะไอ มีเสมหะ ทำให้ไดโนเสาร์ติดเชื้อได้ ผมก็เลยต้องตามหา นี่ครับสูตรคราฟยาเขียวๆ ไม่ใช่ยานี้นะ ยานี้นะครับ นี่ ไอเนี้ยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีหาหมดเลยนะครับ ว่าต้องหายังไง ก็คืออันนี้ เราเนี่ยหาเองดีกว่า เก็บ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 กด E รัวๆลงทุนยาให้หมด แล้วเห็ดเนี่ยจะหาไม่ค่อยได้ ให้ไปหาที่รังบีเวอร์นะครับ รังบีเวอร์จะมีเยอะ และส่วนผสมก็คือ นอแรดที่ได้จาก บนภูเขาอะแรดอะไอแรดที่มันมีขนเยอะนั่นแหละ แล้วก็หรือจะเป็น เลือดของปลิงก็ได้ แล้วก็ ยาเขียว1อัน rare flower 10อัน แล้วก็ mushroom rare 10อันนะครับ ก็จะได้ไอ้นี่มา โอเค แล้วก็ยาเขียวก็ craft แค่อันเดียว แล้วก็เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นในออนไลน์นะครับ เราสามารถให้เพื่อนดึงปลิงออกได้ แต่นี้ไม่ใช่ออนไลน์ เราเล่นแบบออฟไลน์ เดี๋ยวเราไปบนเทือกเขาเลยดีกว่า เอาชุดอันนี้ก่อน ไม่หนาว เดี๋ยวเปิดไฟเดี๋ยวก็ไม่หนาว ทำไม ตาย ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันเลย เรียบร้อยนะครับ เราก็สร้างบ้านเสร็จแล้ว ก็ พอให้มันอยู่ได้อะ แบบเวลาเราเกิดมาจะได้แบบไปตามศพได้ ครับ ก็ ไปกันเลย <coughs> พร้อมแล้ว เดี๋ยวเริ่ม มันก็เล่นแต่อยู่ เฮ้ยเจอเล่นนะคนว่ะ ว้าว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  อุ้ยตาย เอ้าไม่ได้นอนอ่ะ มาเถอะมาป่า ถ้ามาก็รีบมา คือแบบ
เสียเปล่า
เสียเปล่าอ่ะเอ้ยไม่เสียไม่เสียได้เลยอ้าว ได้นออันเดียว
ต้องได้กี่อันนะถึงจะได้
หลายอัน I hate this game I hate this game
บอก แล้วนอนอยู่
I did โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปเอามาก่อนนะครับ ถ้าไปเอาจริงๆมันคงเอาอีกนานครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ